<coughs> ตอนที่ห้า ประธานเหยียน ผมขอตัวก่อนนะครับ เอาผมไปด้วย เอาผมไปด้วยสิฮะ ฉันแต่งงานกับคุณก็ได้ ฉัน แต่ฉันมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง คุณมีเงื่อนไขอะไร ฉันต้องการแต่งงานแบบส่วนตัวอย่างน้อยหนึ่งปี ฉันจะยืนอยู่ข้างกายคุณในฐานะคุณนายเหยียน ให้เหตุผลมาข้อหนึ่งสิ ก็ชัดอยู่แล้วว่าที่ฉันเต็มใจจะแต่งงานกับคุณในตอนนี้ ก็เป็นเพราะลูกรักของฉันอยากให้ครอบครัวเราสมบูรณ์แบบ เพื่อลูกชายที่น่ารักของฉัน ถ้าต้องเสียสละอะไรเล็กๆน้อยๆฉันก็ไม่ถือสาหรอก แต่คุณก็ยังเป็นคนแปลกหน้าสำหรับฉัน ถ้าเราพบว่าเราทั้งคู่ไม่เหมาะสมกัน อย่างนั้นก็จะสร้างปัญหาให้เราทั้งคู่ไม่มากก็น้อย การแต่งงานแบบส่วนตัวเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการลดผลกระทบ คุณเป็นนักธุรกิจ น่าจะเข้าใจถึงประโยชน์ของฉันของสิ่งนั้น หรือว่าประธานเหยียนจะไม่มั่นใจว่าจะทำให้ฉันรักคุณภายในเวลาปีปีเดียวได้ล่ะคะ คิกคิก คุณไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดแบบนี้มากระตุ้นผมหรอก กอด ผมยอมทำตามข้อตกลงของคุณก็ได้ แต่ว่า มีหน้าที่ภรรยาบางอย่างคุณจะหลีกหนีไปไม่ได้นะ คุณจะว่ายังไง นะ นะ หน้าที่ของภรรยาหรอ หรือว่า กลับมาแล้วหรอ จะกินข้าวเย็นหรือจะกินช ฝันไปเถอะ ฉันไม่มีทาง อย่างเช่นเข้าร่วมงานเลี้ยงการกุศลของโรงแรมออโรราในฐานะคู่ควงของผม งานเลี้ยง คู่ควง ใช่สิ คุณจะไม่เปิดเผยสถานะภรรยาของคุณก็ได้ แต่ก็ต้องทำหน้าที่ของคุณด้วยนะ หน้าแดงแบบนี้หรือว่าเมื่อกี้คุณนายเหยียนของผมคิดถึงเรื่องอื่นอยู่นะ เข้าใกล้ เปล่าซะหน่อย คุณคิดมากไปแล้วนะ งั้นก็ตามนี้นั่นแหละ พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มเจอกันที่ห้องโถงโรงแรมออโรรานะ เดี๋ยวสิ จะเข้าโรงแรมต้องจะต้องมีการเชิญพิเศษนะ คุณรออยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะให้ผู้ช่วยไปเอามาให้คุณ ไม่จำเป็นค่ะ คืนนี้ฉันได้รับเชิญเป็นพิเศษในฐานะเชฟทำเค้กและขนมหวาน ก็แค่บัตรเชิญฉันเองก็มี ไม่จำเป็นต้องรบกวนคุณหรอกค่ะ จริงสิ อันนี้ฉันคืนให้คุณ ฉันขอแนะนำให้คุณไปหาคนมาทำลายคำสาปซะนะคะ ฉันไม่อยากจะแบกรับภาระนี้ค่ะ ถอดออก เรื่องนี้ไม่จำเป็นหรอก ผมไม่ยอมให้คำสาปส่งสำสมหือ่านสิทุกคน คำสาปสอไม่หันมออสำลิดผล โอเค เข้าเรื่องต่อ ผมไม่ยอมให้คำสาปสำลิดผลหรอกนะ ผูกกลับ และจะไม่ปล่อยให้เธอได้มีโอกาสจากฉันไปอีกแล้วด้วย อย่างนั้นเธอกับลูกรักก็เป็นสมบัติล้ำค่าที่ฉันพยายามอย่างมากถึงจะหาเจอ จุ๊บ เหยเหยียนฮวนหวี อือถอย ตอบสนองรุนแรงแบบนี้ไปทำไม ผมก็แค่ทำในสิ่งที่สามีคนหนึ่งทำได้ไม่ใช่หรอ เพี้ย ยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ ไอ้คนลามก สะดุ้ง เอ๊ะ มามิ อุ้มขึ้น มามิทำไมเราต้องวิ่งด้วยล่ะฮะ แล้วทำไมคอของมามิถึงแดงจังเลยฮะ โดนยุงกัดน่ะ อ๋อ ที่แท้ยุงตัวใหญ่นั่นก็คือแดดดี้สินะ เจ็บ ไม่คิดเลยว่าเธอจะขี้อายแบบนี้ดูเหมือนว่าจากนี้ไปจะต้องจะต้องค่อยๆให้บทเรียนกับเธอซะแล้วล่ะ คืนวันต่อมา โรงแรมออโรรา แปลกจัง นี่ก็หนึ่งทุ่มแล้ว ทำไมไอ้หมอนั่นถึงยังไม่มาอีกล่ะ เซียนอี้ หมับ ไม่เจอนานเลยนะ ฉันคิดถึงเธอแทบแย่แน่ ทำไมถึงไม่บอกฉันเลยเลยล่ะว่าเธอกลับมาแล้ว เย็นชาจังเลยนะ โอบกอด เธอเองเหรอ ห้านาทีแล้วนะทุกคน ดูซิว่าจะอ่านตอนที่หกไหวไหม น่าจะไม่ไหวนะคะ เพราะตอนที่หกนี่ดูสั้นจะยาวมากเนาะ งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะมาอัปเดตทุกวันเลยนะ ถ้ามีโอกาส วันไหนไม่ได้มาอัพก็รู้อยู่เนาะ กันไปเยอะ สู้ๆนะคะ เราต้องผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปให้ได้ค่ะ และเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะ คอมเมนต์กันมาด้วย บ๊ายบาย